สวัสดี สวัสดีสู่คู่สู่คนจ้ะ สวัสดีเพื่อนๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ เนาะ มื้อนี้มาพบกับช่องคุณย่า PaPlearn คือเก่า มื้อนี้สิพามา ผัดกุ้งใส่เห็ดเข็มทองนะคะ ใส่หมูนำ กระเทียม เห็ดเข็มทอง หอมบัวเนาะจ้ะ แล้วก็ชูรส รสดี อ่า แล้วก็น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลนะคะ มาลงมือเฮ็ดเลยจ้า ลงมือ อ่า ลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันเลยจ้า ตั้งกระทะร้อนๆแล้วเราใส่น้ำมันลงไป กะเอาล่ะ ใครมักน้ำมันหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่ให้น้อยตามใจเราเลยเนาะ ใส่กระเทียมลงไป ของซุมื้อนี่ก็แพงแพงพี่น้องเอ้ย ใส่หมูก่อนเนาะ ใส่หมูลงไปผัดให้มันสุกก่อนแล้วค่อยใส่กุ้งจ้ะ หมูสุกแล้วก็ใส่กุ้งค่ะ ใส่ลงไปเลย หอมห่วยๆนะคะเนาะ หอมกระเทียมเนาะ สมุนไพรไทยๆเฮานี่สุดยอดเลยค่ะ อ่ะ เรามาเติมเครื่องเลย เพราะว่ากุ้งเราสุกเร็วเนาะ ใส่รสดีลงไปเลยค่ะ ใส่รสดี ใส่ผงนัว มักหลายใส่หลาย มักหน่อยก็ใส่หน่อยเนาะค่ะเนาะ ตามใจเรา ต่อไปก็ใส่น้ำมันหอย ประมาณนี้เนาะจ้ะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ประมาณนี้เนาะค่ะ น้ำปลาจักนิดนึง เพิ่มความนัว น้ำตาล ตามใจชอบเลยค่ะ น้ำตาลเราก็แล้วแต่เราเนาะ กินหวานกินไม่หวานไม่เหมือนกันนะจ๊ะเนาะ มันแห้งเราก็เติมน้ำสักน้อยหนึ่ง น้ำจากกาเติมหน่อยหนึ่ง ก็ได้ให้เด็กน้อยราดข้าวเนาะจ้ะเนาะ ใส่หลายจักหน่อยแหน่ก็ได้ ง่ายๆ สไตล์คุณย่าบ่มีหยังยุ่งยาก เดี๋ยวคุณย่าชิมก่อนเนาะ กินร้อนช้อนกลางเด้อค่ะทุกคน โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะ พอดีแล้วค่ะ นัวแล้ว เข้มข้นแล้ว เราก็จะใส่เห็ดลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ทั้งเห็ดทั้งหอมอะไรเนี่ย ใส่ลงไปเลย ไม่ได้ฉีกเลย ใส่เป็นช่อเลย ผัดให้เด็กน้อยค่ะ ผู้ใหญ่ก็กินได้เนาะ อ่าพร้อมเสิร์ฟ พร้อมตักเสิร์ฟแล้ว เสร็จแล้วเด้อค่ะเด้อ ปิดแก๊สได้เลย ตักเสิร์ฟ ตักเสิร์ฟ ขอบคุณเพื่อนๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ ที่เขามาติดตามรับชมนะจ๊ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้มีคลิปใหม่ๆ ลงมาให้ เพื่อนๆ น้องๆ ได้ติดตามรับชมค่ะ น่าทานไหมคะ ผัดกุ้งใส่เห็ดเข็มทองง่ายๆ สไตล์คุณย่าเนาะค่ะเนาะ อร่อยแซ่บ สำหรับวันนี้คุณย่าก็ ขอตัวไปก่อนแล้วเด้อจ้ะ ขอให้ทุกคน ปลอดภัยจาก ภัยอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ คุณย่าก็ตอนนี้ก็ อยู่ในระหว่าง อ่า อะไรอะ เขาเรียกอะไรอะ <coughs> ระวังตัวเอง อ่า เฝ้าดูอาการตัวเองอยู่ เพราะว่าเราได้ไปคุย กับน้องคนนั้น เราก็ไม่รู้เนาะว่าเราได้รับเชื้อมาไหม เราก็รอดู สี่ห้า วันก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้กำลังใจมาตลอด สำหรับมื้อนี้คุณย่าก็ขอตัวก่อนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า